ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงช้างเผือก ดวงนี้ใครๆก็รู้ นะผมเห็นก็รู้แล้ว ดวงนี้ไม่ธรรมดา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงแบบนี้มันเห็นเด่นชัด นะผมช้างเผือกนะครับอยู่ในป่าใครๆก็เห็น นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ตกตำแหน่ง The Lover นะครับธุรกิจการงานการเงินความรักอำนาจบารมีวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งปีศาจหมู่มารเข้ามาก้ำกายก็ทำอะไรท่านไม่ได้ The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะร่ำรวยวิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาเทน้ำสู่ธรณีดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคต สามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาการตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The World The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำทางให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นดวงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูเปิดส่องแสงตะเกียงทองให้แก่ท่าน ท่านจะทำอะไรก็มีเส้นทางแห่งแสงสว่างรอท่านอยู่ ครับควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบอยู่ในศีลธรรมและดวงนี้จะได้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร High Priestess บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ราชสีห์มานอนซบตักอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตาจะเปิดยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงของท่านนะครับดวงช้างเผือกยังเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์ ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงหนุ่มรักกูหนุ่มหลงปากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านขอทำนายว่าดวงนี้จะได้ดี บริวารจะล้อมรอบ ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนบทวิเคราะห์เชิงลึก ในช่วงเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในมิติของการงานและการเงิน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพลิกผัน ที่น่าสนใจ ด้านการงานและอาชีพ ในช่วงต้นเดือนดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างอิทธิพล และต่อดวงชะตาของชาวราศีพฤษภอย่างมีนัยสำคัญส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ หรือบริษัทข้ามชาติ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาอย่างไม่คาดคิดอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในเส้นทางอาชีพ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบว่ามีโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ที่น่าสนใจแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ดีในระยะยาว ผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ จะพบโอกาสที่น่าสนใจในช่วงปลายเดือน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการศึกษาหรือการบริการการสัมภาษณ์งาน จะเป็นไปอย่างราบรื่น และมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนอที่น่าพึงพอใจ ด้านการเงินและการลงทุน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญรายได้หลัก จะมีความมั่นคง และอาจมีรายได้เสริมจากช่องทางที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะจากการลงทุนหรือผลตอบแทนจากโครงการที่ทำไว้ในอดีต การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นความระมัดระวังและความมั่นคงเป็นหลักไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินไปช่วงกลางเดือนอาจมีรายจ่ายฉุกเฉิน ที่ไม่คาดคิด ดังนั้นควรสำรองเงินไว้ให้เพียงพอการวางแผนการเงินระยะยาวจะเป็นสิ่งสำคัญ ด้านการค้าขายและธุรกิจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนและปลายเดือนสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพหรือเทคโนโลยี จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ การทำการตลาดออนไลน์จะให้ผลตอบรับที่ดี ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาช่องทางการขายใหม่ๆ และปรับปรุงการบริการให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากขึ้น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าประจำจะนำมาซึ่งการบอกต่อ และการขยายฐานลูกค้าใหม่ สิ่งที่ควรระวังและโอกาสที่กำลังจะมาถึง ในช่วงเดือนนี้ควรระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการเงินขนาดใหญ่ ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจ และควรพิจารณาข้อมูลให้รอบด้านการทำสัญญาหรือข้อตกลงใดๆควรอ่านรายละเอียดอย่างถี่ถ้วน ในด้านโอกาสจะมีการเปิดกว้างทางธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะการร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศ หรือการขยายตลาดไปสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ การพัฒนาทักษะหรือความรู้ใหม่ๆ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในอนาคต คำแนะนำเพื่อความสำเร็จ 1. ใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการลงทุน 2. พัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง 3. สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ทางธุรกิจ 4. วางแผนการเงินระยะยาวอย่างรัดกุม 5. ใส่ใจในการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ จุดเด่นที่ควรใช้ให้เป็นประโยชน์ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะมีพลังงานเชิงบวกที่โดดเด่น สามารถดึงดูดผู้คนและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ควรใช้จุดแข็งนี้ในการเจรจาต่อรอง หรือนำเสนองานสำคัญความมั่นคง และความน่าเชื่อถือที่มีอยู่จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการสร้างความสำเร็จ การเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทาย แม้ว่าโดยรวมดวงชะตาจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็อาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะเป็นสิ่งสำคัญ ควรดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และหาเวลาผ่อนคลายความเครียดบ้าง สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีพฤษภ ทั้งในด้านการงานการเงิน และธุรกิจแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความรอบคอบและการวางแผนที่ดีจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว เมื่อเดือนใหม่เวียนมาถึงชาวราศีพฤษภจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความรักด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นมงคล ส่งผลให้เรื่องราวความรักในเดือนนี้มีความน่าสนใจและน่าตื่นเต้นเป็นพิเศษ สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะแน่นแฟ้นขึ้น เนื่องจากทั้งคู่จะได้มีโอกาสใกล้ชิด และเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือการตัดสินใจสำคัญในชีวิตคู่เช่นการย้ายนการวางแผนครอบครัว หรือการลงทุนร่วมกันช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยเรื่องสำคัญที่อาจค้างคาใจมานานการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ จะช่วยให้ความเข้าใจระหว่างคุณและคู่ครองลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการเวลาระหว่างงาน และชีวิตส่วนตัวควรระมัดระวังไม่ให้ความเครียดจากการทำงานส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ การหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน หรือการวางแผนท่องเที่ยวสั้นๆ จะช่วยเติมเต็มความรักและความเข้าใจระหว่างกัน สำหรับชาวพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูด เป็นพิเศษ ทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่น่าสนใจหลายคนอาจเป็นการพบกันโดยบังเอิญในสถานที่ที่ไม่คาดคิด หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนสนิทคนที่เข้ามาใหม่ ในชีวิตจะมีบุคลิกที่น่าสนใจและอาจมีความเข้าใจคุณเป็นอย่างดี ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนมากขึ้น อาจผ่านงานสังคม หรือกิจกรรมที่สนใจการเปิดใจ และการแสดงตัวตนที่แท้จริงจะช่วยดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันอย่างไรก็ตาม ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหา และให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้ว่าจะมีโอกาสในความรักเข้ามามากมาย แต่ชาวพฤษภควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกหวั่นไหวง่ายเกินไปควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจตัวเอง และสิ่งที่ต้องการจากความสัมพันธ์ก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด หรือให้คำมั่นสัญญาใดๆ การรักษาความเป็นตัวของตัวเองและการมีความมั่นใจในคุณค่าของตนเองจะช่วยดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต ในช่วงปลายเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องทบทวนความรู้สึก และความต้องการของตนเองเป็นโอกาสดีในการเรียนรู้ และเติบโตทางอารมณ์การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยเฉพาะจากเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวจะช่วยให้มองเห็นมุมมองใหม่ๆ ในเรื่องความรัก สรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภทั้งคนที่มีคู่และคนโสด จะได้พบกับประสบการณ์ที่ทำให้เติบโตและเข้าใจความรักมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างการให้และการรับรวมถึงการสื่อสารอย่างจริงใจ และเปิดเผย ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีและเป็นพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับความรักในอนาคต